ผมเลยข้าราชการระดับสูงแล้วคุณมาถ่ายผมทำไม คุณไม่ให้เกียรติผมเลย
ที่เป็นข้าราชการระดับสูงนะสมควรเป็นตัวอย่างที่ดี
ไม่ผมไม่ให้เกียรติผมเลย
หยุดหยุด
ไม่ใช่
หยุดหยุด
เมื่อกี้คุณมาคุมผมเลย ไม่
คุณเป็นข้าราชการระดับสูงต้องเป็นตัวอย่างที่ดีไม่ใช่ทำตัวแบบนี้
ไม่ ไม่คุณไม่ให้เกียรติเราเลย
อ่า
ผมเลย
นี่ตำรวจก็พยายามเอาน้ำเย็นเข้าลูก
อืม โอ้
นะคุณเป็นข้าราชการระดับสูง
ค่ะ
นะพี่สมควรเป็นตัวอย่างที่ดี อีกฝั่งหนึ่งก็โวยวายฮะ
โอ้
ไม่ใช่
คุณถ่ายได้ไงไม่ให้เกียรติผมเลยแบบนี้
แล้วเสียงอ้อแอชัดเจนมาก
โอ้โหแล้วลักษณะคือเมาแล้วกร่างครับอันนี้เป็นพื้นที่สภ.ยางชุมน้อยที่ศรีสะเกษ
เออ
ไม่ใช่
ตำรวจเขาก็ทำหน้าที่ตั้งด่านกวดวินัยจราจรในช่วงนี้แหละฮะเจ็ดวันอันตรายสงกรานต์เนี่ยก็เรียกตรวจแอลกอฮอล์ ไม่ยอมฮะ
อืม
ไม่ยอมให้ตรวจเนี่ยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะฮะห้าโมงเย็นแล้ว ตำรวจก็พยายามจะเจรจานะครับบอกว่าพยายามอธิบายเหตุผลว่านายอำเภอ เนี่ยเราก็ทำหน้าที่นะ ร่วมกับตำรวจทางหลวงนะครับ ตำรวจเนี่ยก็ตากลมตากแดดมาทั้งวัน ก็อยากจะทำให้อุบัติเหตุมันลดลงแต่ไม่ฟังนายอำเภอไม่ฟังไม่พอใจนะครับบอกว่ามหาดไทยกับตำรวจมันต้องพึ่งพาอาศัยกันสิ มีอะไรก็ต้องช่วยกันแต่ช่วยอย่างนี้มันช่วยไม่ได้
ค่ะ
นะฮะอย่างนี้ให้ช่วยเลยแล้วก็มีการพูดจาข่มขู่ชี้หน้าตำรวจอย่าให้ได้เจออีกนะ
อืม
นะครับ หากตำรวจไปขอซื้อปืนคืออำเภอต้องเป็นผู้อนุญาตใช่ไหม
ค่ะ
กูจะไม่อนุญาต
ไม่คุณจะมาอะไร
ไปชมนะฮะช่วงนี้ครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ อยากได้เจอกันนะโอเคไหมจะรู้เลย โอเคเนาะโอเคเนาะสายเลือด
สายเลือดเลยครับ
นักปกครองกับมหาดไทยกับสายตำรวจนี่อย่าคิดมาก ถ้าอะไรพึ่งพากันได้ก็พึ่งพากันแต่ถ้าเราไม่พึ่งกัน
ใช่แต่ว่าหลวงเขามารวม
เฮ้ย ครูพิทักษ์
เอา
มึงไปขอปืนให้เพื่อนมึง มึงไปหากูไหม จ้าสิบเอก ไปขอกูไหม กูจะไม่อนุญาต
ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกเขาอาย
โอ้โห ค่ะ
เขาเห็นแบบนี้เขาอายเพราะนี่คือหัวหน้าระดับอำเภอนะฮะแต่งตัวคนนี้แต่งตัวดีเนี่ยเป็นนายอำเภอ เลยชาวบ้านบอกขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดคือผู้ว่าอนุพงศ์สุขสมนิตเนี่ย
ค่ะ
รวมตำรวจจัดหนักให้หน่อย
จัดหนัก
ดำเนินคดีไปเลย
เออ
เมาแล้วขับขัดขวางการปฏิบัติงานอะไรต่างๆรวมถึงโทษทางวินัยด้วยนะฮะ
ค่ะแต่ทราบว่าทางผู้ว่าเห็นลูกน้องตัวเองแบบนี้แล้วกุมขมับเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมแต่ทีมข่าวใหญ่ของเราพยายามยกหูหานายอำเภอท่านอยากจะชี้แจงอะไรไหมนายอำเภอในคลิปค่ะปรากฏไม่รับสายเลยค่ะ
ครับ
เอ๊ะสงสัยหยุดหยุดสงกรานต์เหรอหรือยังไงไม่รู้แต่ทีมข่าวเอาไม่รับไม่เป็นไรเราเลยไปถามทางผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ผู้ว่าอนุพงศ์สุขสมนิตท่านบอกว่าเพิ่งทราบเรื่องอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงเดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายในเรื่องของ พฤติกรรมของข้าราชการตามในคลิป และก็มองว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์เหล่าข้าราชการทุกคนดื่มได้ แต่ก็ต้องเคารพกฎจราจร ดื่มแล้วต้องไม่ขับ และก็ต้องครองตนให้ดีตามระเบียบราชการเพื่อเป็นแบบอย่างแก่ประชาชน ฟังเสียงท่านผู้ว่าจังหวัด ศรีสะเกษค่ะ
ก็ต้องต้องตรวจสอบเพราะจริงเป็นระบบครับเป็นมันมีหลักเกณฑ์หลักการอยู่แล้วครับคือเรื่องของหลักการฟังความทุกฝ่ายครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญในส่วนวัดศรีสะเกษเนี่ยเรา เน้นย้ำเป็นประจำนะครับว่า มีมาตรการของเราเนี่ยในเรื่องในในห่วงเทศกาลสงกรานต์หรือทุกห่วงเพราะว่าเราบอกว่าสามร้อยหกสิบห้าวันศรีสะเกษปลอดภัยนะครับ เราจะเน้นย้ำว่า ดื่มเนี่ย ดื่มก็ต้องดื่มในสถานที่ที่มันดื่มได้ต้องครองตนได้ ดื่มได้แต่ดื่มแล้วเนี่ย ขับรถไม่ได้ สาระสำคัญคือขับรถไม่ได้เท่านั้นเองแล้วก็ ต้องเคารพ เรื่องของวินัยจราจร นะครับแล้วในช่วงเทศกาลนี้ก็อยากจะให้ข้าราชการทุกคนเนี่ย เป็นหลัก ในในเรื่องของการบริการประชาชนนะครับให้ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยให้ผ่านพ้น เทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นเทศกาลที่สำคัญของคนไทยเรา
โอ้นี่ผู้ว่าเขาก็กำลังเพ่งเล็งแล้วนะ
ค่ะ
เราก็เลยพยายามฮะทีมข่าวก่อนหน้านี้โทรไปหานายอำเภอพยายามติดต่อไม่รับสายใช่ไหมล่าสุดเราก็เที่ยวโทรนี่แหละเพียนโทรจนรับสาย
ค่ะ
นายอำเภอออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับนายอำเภอคนนี้ว่ายังไงบ้างนะฮะบอกจริงๆแหละยอมรับตัวผมอะดื่มมาจริงแต่ผมเนี่ยไปช่วยงานบวชที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะที่มีการแจ้งมาจากคนขับรถว่าหลานเขยของนายอำเภอเนี่ยถูกจับข้อหาเมาแล้วขับอยู่ตรงแยกบายพาสจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
อ่ะ
แกก็เลยออกจากงานบวชนะฮะเพื่อจะมาดูซิว่าหลานเขยโดนจับแล้วยังไง นะฮะก็จะไปเคลียร์ไปจ่ายค่าปรับตามความผิดอะไรแบบนี้เพราะว่าหลานเขยก็ดื่มในงานบุญแล้วไม่ใช่เป็นคนเกกมะเหลกเกเรอะไรแต่เมาแล้วขับ
ค่ะ
ก็จะไปจ่ายค่าปรับ นายอำเภอบอกผมอะดื่มไปจริงแต่ผมไม่ได้ขับรถเองนะมีคนขับรถให้ผมแล้วก็ยืนยันว่าพลขับของเขาเนี่ยก็ไม่ใช่ดื่มไม่ได้ดื่มไปด้วย แต่แล้วทำไมถึงมีปัญหาไปกลางใส่ตำรวจ
เออ
นายอำเภอบอกแบบนี้ครับ ตอนไปเคลียร์ตำรวจพูดไม่ให้เกียรติเขา
อืม
บอกเดี๋ยวจะจับนายอำเภอด้วยผมก็เลยโมโหโมโหก็เลยโวยวายตามคลิปนะฮะ แล้วก็ยืนยันไม่ได้ทำร้ายตำรวจไม่ได้ผลักอก แต่มันจังหวะมันสะดุดพื้น <laughs> สะดุดพื้นเลยเซเข้าไปหา
ค่ะ
มันเลยดูเหมือนกับว่าจะเข้าไปทำร้ายตำรวจ นายอำเภอว่าอย่างนั้นไปฟังครับ
เออเออ ค่ะ
คือเป็นอย่างนี้คือว่าหลานน่ะหลานเขยน้องเขยก็ได้
ครับ
เออก็นั่งอยู่ในเนี่ยแหละผมก็ไปทีหลังเพราะว่าผมไปก็ไปแป๊บเดียว
ครับ
เออไปเที่ยงอ่ะ เออแล้วแล้วหลานเขยก็จะพาลูกหลานกลับมาที่ อำเภอม่วง
ครับ
เออกลับมาก่อนตอนนั้นเขาอาจจะดื่มกันอ่ะแต่พอดีมาเจอด่าน
ครับท่านครับ
พอด่านปั๊บผมกำลังจะเดินทางออกผมไปเอ่อรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือที่แป๊บเดียวผมก็ออกมาพอออกมาปั๊บ ไอ้น้องเขยเนี่ยมันก็โทรศัพท์หาไอ้พลขับผมว่าไอ้หลานที่ขับรถให้ผมบอกว่า
ครับ
โดนตำรวจจับเออเอองั้นเดี๋ยวจะไปเคลียร์
ครับ
เออผมก็เลยไปตามคลิปเลยเออแล้วผมก็ไปไปไปในลักษณะที่แบบ ชาวบ้านอ่ะ
แต่งกายนอกเครื่องแบบ
ครับคือนอกเครื่องแบบแล้วก็ไปขอเขาก่อน พอขอปั๊บนี่บางทีมัน คำพูดมาแล้วมันทำให้เรารู้สึกเอ๊ะทำไมคุณไม่ให้เกียรติไอ้
ครับ
หนึ่งไม่ให้เกียรติชาวบ้านแล้วสองเราก็เอ๊ะเราก็ทำงานกับลูกน้องทำงานกับตำรวจทำงานบูรณาการกันตลอดทำไม เออแค่นี้ไม่คุยกันเหรอแล้วผมไม่ได้ว่าผมจะให้หลานมันมันไม่ผิดนะจะให้เสียค่าปรับตรงนี้ได้ไหม เออขอแค่นั้นแหละไปงานบวช
ก็จริงๆก็นายอำเภอบอกจะไปขอจะไปเคลียร์ให้บอกปรับตรงจุดเกิดเหตุได้ไหม
อืม ค่ะ เออ
จริงๆโทษเมาแล้วขับเนี่ยตำรวจต้องคุมตัวหรือเปล่าอันนี้ต้องไปดูนะเพราะต้องมีการส่งสารไปฝากขังด้วยนะ
ใช่ อืม ค่ะ
เพราะว่าโทษจริงๆคือทั้งจำทั้งปรับเลยนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยเราเลยไปคุยกับพลขับ
ค่ะ
ก็คือคุณวิรศักดิ์ซึ่งเป็นคนขับรถของนายอำเภอเนี่ย แกก็ยืนยันบอกโอ้ยจริงๆน่ะคุณตำรวจเนี่ยใช้คำพูดไม่เหมาะสมมาให้เกียรตินายอำเภอนะทั้งๆที่นายอำเภอเนี่ยขอเข้าไปเคลียร์แบบดำเนินการปรับตรงนี้ได้ไหมอะไรแบบเนี้ยนะฮะและในคลิปมันก็ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดนี่ก็เป็นข้อมูลจากฝั่งนายอำเภอ
ค่ะ
แต่ตำรวจเขาก็มีคลิปมีอะไรชัดเจนอยู่นะ
เออ
<laughs>
เพราะแอลกอฮอล์แท้ๆเลยนะเออมันเลยโมโหง่ายอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะแอลกอฮอล์ จริงๆเนี่ยตำรวจเขาทำหน้าที่แหละ
อืมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมฝากด้วยแล้วกัน